อ๋อสวัสดีครับพาเพื่อนๆมาชมนะครับ การเชื่อม รอบ ตีนเสานะครับ รอบตีนเสานะครับว่าจะใช้ ต้นหนึ่งจะใช้เวลาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ลวด3นะครับลวด 3.2 กระแสไฟมาไม่พอนะครับ เลยต้องใช้ ลวด 2.6 นะครับ 2.6 เชื่อมแทนนะครับ นี่ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับ ก็ จะเชื่อมทับ2รอบนะครับ เพื่อปั้นแนวให้ใหญ่นะครับให้โตนะครับ ถ้ารอบเดียวแนวมันเล็กนะครับ ก็ต้องไล่2รอบนะครับ รอบ แรกก็ปะหน้าไปก่อน รอบที่2ก็ ไล่แนวให้โตขึ้นนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมนะครับ เพราะว่ากระแสไฟไม่พอนะครับ ลวด3ไม่ละลายนะครับ ใช้ลวด 2.6 นะครับตอนนี้ก็เราจะใช้ลวด 2.6 นะครับ ทำการเชื่อมอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ทำการเชื่อมอยู่ก็ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับมาให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ ก็เป็นเสร็จแล้วนะครับ ก็ <coughs> เชื่อมทับ2รอบนะครับเชื่อมทับ2รอบแนวก็ นะครับรอยก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับแนวเชื่อมรอบที่2นะครับนี่ครับเสร็จไปด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมอีก นะครับ นี่ครับอันนี้ด้านที่3นะครับ ด้านที่3นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่ก็ จะวิ่งไปก่อนรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ทับอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อ ปั้นแนวนะครับ ปั้นแนว ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ปั้นแนวให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้ามาชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลวด 2.6 นะครับ เชื่อมทำการเชื่อมอยู่ที่ 2.6 นะครับ เพราะว่า 3.2 เชื่อมไม่ได้นะครับ 3.2 เชื่อมไม่ได้ ลวดไม่ละลายนะครับ ลวดไม่ละลาย เพราะว่ากระแสไฟ มาไม่เพียงพอ เราต้องมาใช้ ลวด 2.6 แทนนะครับ 2.6 แทน ก็ปั้นแนวไปก่อนรอบหนึ่งนะครับ ปั้นแนวไปก่อนรอบหนึ่ง <coughs> แล้วก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับนี่ เดี๋ยวเคาะดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็ไล่อีกรอบหนึ่งนะครับนี่เดี๋ยวเชื่อมทับอีกรอบหนึ่งนะครับ แนวก็จะโตนะครับ แนวก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ วิธีการเชื่อมนะครับ วิธีการเชื่อมเขาเรียกว่าเชื่อม ตัวนี้เขาเรียกว่าเชื่อมทับแนวนะครับ เชื่อมทับแนว แนวที่2นะครับ ครับแล้วก็ <coughs> เดี๋ยวก็เคาะมานะครับดูนะครับ ดูรอยเชื่อมครับดูแนวเชื่อมนะครับ นี่นะครับแนวเชื่อมก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าแรงไฟไม่พอนะครับแรงไฟไม่พอ อันนี้ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับแนวเชื่อมนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ มา จัดมา ให้เพื่อนชมแบบจุๆเลยนะครับจุใจไปเลยนะครับจุใจไปเลยนะครับ นี่การต่อลวดนะครับวิธีการต่อลวด ก็ <coughs> ลวดเล็กนะครับ 2.6 ถ้า 3.2 ลวดแนวเชื่อมก็จะใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับแต่นี่เป็น 2.6 นะครับ 2.6 ก็จะได้ประมาณแนวนี้นะครับประมาณแนวนี้นะครับ ถ้า 3.2 ก็จะ โตกว่านี้นะครับ พาเพื่อนๆพาชมแบบกันยาวๆเลยนะครับชมกันยาวๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับชมกันยาวๆนะครับ ตัวนี้ความหนาของเหล็กอยู่ที่ 3.2 เต็มนะครับ 3.2 เต็มนะครับ เป็นเพจก็อยู่ที่ประมาณ10 มิลนะครับ10 มิลนะครับเป็นเพจล่างก็อยู่ที่ประมาณ10 มิลนะครับ ตัวพุกก็อยู่ที่ประมาณ3 หุ่นนะครับพุก3 หุ่นนะครับ ที่ใช้ ในเพจตีนเสาด้านล่างนะครับตีนเสาล่างนะครับ เพื่อยึดติดกับปูนนะครับตัวนี้นะครับก็ ต่อเสาหนึ่งก็ใช้ประมาณ4 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับเนี่ยก็รอบเสา ต่อหนึ่งต้นแล้วนะครับต่อหนึ่งต้นนะครับก็จะใช้อยู่ประมาณใช้เวลาอยู่ประมาณ10 นาทีนะครับใช้เวลาอยู่ประมาณ10 นาที เพราะว่าสองฝั่ง <coughs> ไม่ได้มาถ่ายทำนะครับ ก็มาถ่ายทำ น่าจะอยู่ประมาณที่ประมาณ10 นาทีนะครับเพื่อนๆนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ รอบทั้งสี่ด้านนะครับ ดูแนวเชื่อมนี่นะครับ แนวเชื่อมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แนวเชื่อมนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับของแนวเชื่อมนะครับนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาให้การรับชมนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม